น้องยี่ถง
สวัสดีค่ะคุณแม่
เอ้น้องยี่ถงทำอะไรคะ
แม่ชายอยู่
เล่นทรายอยู่ยิ้มให้ยิ้มหวานให้เพื่อนๆก่อนเลย สนุกไหมคะ
ชอบ
โอ้อันนี้ก็เอาทรายนะคะนี่คือทราย แม่เหล็กนะคะ ก็เอามาให้เด็กๆเล่นตอนนี้น้องยี่ถง กำลังเล่นทรายทำอาหารอยู่เหรอคะ โอ้โหมีปลูกต้นไม้ด้วยเหรอคะ โอ้โหต้นไม้ดอกไม้สวยจังเลยเราได้รถมาใหม่คันหนึ่งเนาะสำหรับ ปลูกต้นไม้เป็นรถอเนกประสงค์ก็ได้เดี๋ยวเราเล่นทรายเสร็จเราก็เอาไปเข็นขายขนมก็ได้ใช่ไหมคะ อ๋อขายให้ใครคะเนี่ย
หายคุณแม่
ขายคุณแม่ขายกี่บาท
บ๊ายบาย
ขายกี่บาท
บาย
<laughs> จะ bye bye แล้วจะเล่นแล้วใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวแม่เล่นด้วยนะ นะมาทำขนมกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราให้น้องยี่ถงเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำอะไรกับทรายวันนี้บ้างนะคะอ้าวแต่ก่อนจะไปแม่ขอถามหน่อยอันนี้ทรายสีอะไรคะเนี่ย
กิน
สี green อันนี้นะคะ
ชิบุ
สี blue อันนี้นะคะ
พิง
pink อันนี้นะคะ
น้ำตาล
น้ำตาลคือสีอะไรคะ brown โอเคเก่งมากโอ้พี่ถงมีรถตักทรายด้วยนะคะเนี่ย โอเค bye bye เพื่อนๆค่ะหันมา bye bye เพื่อนๆค่ะ
บายบาย
ไหนนะคะมองไม่เห็นน้องถงย bye bye กันค่ะ
บายบาย
โอเค อ่าใส่ทรายอีกค่ะ ใส่ทรายอีกค่ะนี่เขากำลังทำขนมเจลลี่โอ้ลูก โอ้โห โอเค สวยงามค่ะลูก โอ้ แม่ค้าต้องขายดีแน่เลยขนมแม่ค้าเนี่ยน่ากินน่ากิน โหดูอันนี้สิคะมีหลายสีเลยอาใส่ทรายให้เต็มเต็มอีกค่ะมันจะได้แน่นๆค่ะตักทรายเข้าไปอีกลูก ตักทรายเข้าไปตรงนี้ด้วยลูกเนี่ยเข้าไปเข้าอีกเข้าได้อีกตักสิตักจากตรงนี้เข้าไปอีกลูก ตักเพิ่มไปอีกนะคะ นั่นแหละแล้วหนูก็ใช้อ่าทัพพีหนูโอเคโหเก่งนี่ไง อ่าลองมาคว่ำดูสิคะ โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ โอ้โหเก่งค่ะ ไหนดูสิคะโหอันนี้สวยจังโอ้โหสวยค่ะลูกสวยจังเลย เออนะคะจะขายกี่บาทคะเนี่ย
บาท
<laughs> สิบบาทอะคะ
จะบอก
สิบบาท โอ้แม่ค้าคะวันนี้จะทำอาหารอะไรให้ลูกค้ากินคะ
นี่ค่ะ
เป็นเค้กเหรอคะ โอ้ยดูสีสวยจังเลยนะคะแม่ค้า โอ้สนุกใหญ่เลยใช่ไหมคะแม่ค้าอันนี้เอาพัดลม <laughs> ตัวเล็กมาเจาะให้แม่ค้านะคะ เดี๋ยวเราเล่นน้ำต่อเลยใช่ไหมคะแม่ค้าดีไหม เดี๋ยวนี้เล่นทรายให้เสร็จก่อนนะคะ อ่ะไหนลองมามาใส่วางในพิมพ์สิโอ้โหตอนนี้เขาได้เยอะแล้วนะเนี่ยอ่ะ ว้าวสวยจังเลยค่ะแม่ค่ะ น่ากินที่สุดเนี่ยเจียมกระเทียม
เดียว
เจียวเพื่อนๆสิคะ
ห้ามกินชานะล่ะ ถ้าอะไรเลี้ยงชายแล้วล่ะมัน น้องชายมันจะเข้าตา
อ่าห้ามทรายนี่กินไม่ได้ห้ามกินนะคะเพื่อนๆที่ถงเขาบอกนะคะแล้วก็ห้ามเล่นปลาใส่กันนะคะเดี๋ยวมันจะเข้าตาใช่ไหมคะยี่ถง
ใช่
ใช่ค่ะโอเค อ่ะบอกเพื่อนๆอย่าลืมอะไรนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลูกเราแล้วครับบ๊ายบาย